ด้วยนะคะวันนี้ผมก็จะกลับมาอยู่เกมที่เดิมอีกแล้วนะผมนะ แอปนี้นี่แหละนะ โอเค ผมจะบอกวิธีการหาเพื่อนนะผมนะถ้าเรากดเข้าไปที่ ข้อความนู่นนะแล้วคุณก็จะเห็นรูปบวกอยู่ตรงขวาบนนู่นนะกดเข้าไปนู่นนะแล้วก็กดตรง แอดเพื่อนนะมันนะ แล้วก็กด นู่นนะ แล้วก็เออใส่ชื่อผมลงไปนะมันนะ เดี๋ยวก่อนนะมันนะ โทษทีนะมันนะลืมชื่อ เออก็ถูกแล้ว <laughs> ต่อต่อต่อ อย่างเช่นเอ่อคนนี้ก็แล้วกันนะ เจ็บ เจ็บอันนี้ไม่ใช่เพื่อนผมนะคุณนะ เห็นมาจากเมื่อกี้นู่นนะ แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าค้นหาชื่อผมไม่เจอก็ เอา ไอ ดี ไปก็ได้นะคุณนะ เนี่ยมาถ้าใครค้นหาผมไม่เจอแล้วนะ ผมแนะนำให้ เออเนี่ยนะครับผมนะนี่นี่นี่ตรงเนี้ยตรงเนี้ย เออมันนะ ให้คุณพิมพ์เข้าไปตรงนี้นะมันนะ โอเค ให้ให้คุณเอาอันเนี้ยพิมพ์เข้าไปตรง คำว่า ข้อความเสร็จแล้วคุณก็จะเห็นรูปบอกแล้วแล้วก็กดเข้าไปที่แอดเพื่อนแล้วก็ กดข้างบนนี้เสร็จแล้วก็ เออ นี่มันนะเห็นไหม กดเข้าไปนั่นนะแล้วก็กด search อันนี้เออส่วนของตัวผมเองจะจะไม่เห็นนะมันนะ หรือไม่รู้นะมันนะเออโอเค ผมจะเอ่อทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะมันนะ โอเค โอเคนะมันนะ เออทิ้งลิงก์ไว้ให้เพื่อนผมนั่นแหละนะ อืม เหงาจริงเลย เฮ้ย ไม่มีเพื่อนเพราะว่าเพื่อนคน คนที่แบบ เอาผมไปคุยไปคุยไป เออน่าเป็นเพื่อนสนิทโอ้เพื่อนสนิทโอ้โห กลายเป็นแบบ โดนเพื่อนทิ้งไปแล้วหนึ่งเออน่ารัก โอเค แต่ถ้าใครอยากคุยกับผมก็แอปนี้ได้เลยนู่นนะ เนี่ยแอดมาแอดมาแอดมาโอเค ผมจะสร้างห้องตอนนี้นี่แหละนะนะ ไม่มีอะไรคุย พอคุณสร้างห้องเสร็จแล้วใช่ไหมครับนะ เอออ๋อเพื่อนผมเล่นอยู่คุณจะเห็นเออหน้าปกแบบนี้นะหัวหน้าผมนะหัวหน้า เนี่ยนะหัวหน้า นี่ผมนะหัวหน้าเฮ้ย เข้าผิดห้องนะมันนะเออ โอเคนะมันไม่เป็นไร คนก็จะเห็นรูปภาพเศร้าใจแบบนี้เหมือนนะเพราะว่าโดนเพื่อนทิ้ง แบบนี้เหมือนนะคุณก็จะเห็นรูปภาพแบบนี้ใช่ไหมครับผมนะถ้าแรงมากนะ คุณก็สามารถกดเข้ามาแล้วก็เล่นกับผมได้นะนะ โอเคไม่ต้องไปสนใจข้างบนนั่นนะนะ โอเค เพราะว่าเขาชวนผมไปเล่นด้วยนะนะ บายบายนะนะ แล้วก็จะสร้างห้องเล่นเองนะนะ เออถ้าใครอยากสร้างห้องก็ เออกดคำว่า ห้องเออห้องห้องครูโสดนะนะแล้วคุณก็จะเห็นรูปบวกตรงนี้นะนะให้คุณกดเข้าไปนะนะ แล้วก็ตั้งชื่อเป็นอะไรก็ได้นะนะ เสร็จแล้วคุณก็จะเห็นข้างบนนะนะนั่นแหละเนาะ แล้วก็กดสร้างไปนะนะ อ้าวนะนะก็เป็นแบบนี้นะนะแต่ถ้าผมอัดคลิปอยู่มัน เออแสดง มันจะแสดงแบบยังไงนะนะถามว่าแสดงแบบยังไงนะนะมันจะเป็นรูปขึ้นมันจะเป็นรูปคลื่นออกมานะนะถามว่าสีอะไรสีม่วงนะนะ รูปคลื่นสีม่วงออกมานะนะ อ้าว สร้างห้องล้มเหลวอีกแล้วโอ้ เพราะว่าผมอัดคลิปอยู่นะนะมันก็จะเปิดแบบนี้ล่ะ นั่นแหละโอเคนะบายบายน้องนะ ฝากมาเล่นด้วยนะหัวนะแอปนี้ บายนะครับผมนะเจอกัน คลิปหน้านู่นนะโอเคแล้วผมก็ขอโทษด้วยนะหัวนะที่ไม่ที่ไม่ค่อยจะอัดคลิปนานหัวนะ น่าเนาะไม่ได้อัดคลิปนานนะโอเค บายบายนะหัวนะเจอกันคลิปหน้านะหัวนะคลิปหน้าตอนเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะหัวนะบาย